Australian Brunch นะครับ มีมี Aussie Toast เป็นเป็นอาหารชาว Aussie นะครับ อยากกินไหม มาทำด้วยกันครับ G'day นะครับทุกคน ผมเชฟสตีฟนะครับ วันนี้ใช้วัตถุดิบจาก Taste of the World ครับ Today from Australia ถ้าคิดถึงบ้าน ถ้าเป็น homesick ไปหาวัตถุดิบออสเตรเลียที่ท็อปนะครับ วันนี้จะใช้น้ำผึ้งจากออสเตรเลีย Red Gum แล้วก็อย่างที่สองมีผลไม้แห้งเป็นเป็นแครนเบอรี่จะทำซอสกับนี้ จะผสมกับอาหาร brunch สไตล์แบบออสเตรเลียนะครับ ที่ออสเตรเลียมีมีร้านอาหาร brunch ดังมาก แต่เป็นเป็นสไตล์แบบ healthy นิดเดียวเอง แล้วก็วันนี้จะใช้น้ำผึ้งชิมน้ำผึ้งก่อน หิวแล้ววันนี้ น้ำผึ้งนี่สวยมากเลย อือหือ น้ำผึ้งนี่อร่อยมากนะครับ จะจะใช้ในซอสด้วยครับทำซอสก่อน นี่เป็นเป็น product Australia ด้วย ผลไม้แห้งมีมีความหวานอยู่แล้ว ต้องใช้ น้ำตาลแค่นิดเดียวเอง แต่ต้องชิมวัตถุดิบก่อนทำอาหารด้วยนะ อืม วัตถุดิบออสเตรเลียนี้มีมีมีรสชาติแบบธรรมชาติมาก ทำซอสก่อน จะใส่ส้ม ข้างบน toast แล้วก็เอาน้ำส้มด้วย จะทำส้ม กับแครนเบอรี่แห้งจากออสเตรเลีย แล้วก็จะใส่น้ำผึ้ง spice นิดเดียว น้ำเปล่า แล้วก็ ใส่ใจด้วย อืม โอเค ต่อ จะใส่แครนเบอรี่แห้ง ไม่ต้องใส่เยอะ ก็น้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่านิดเดียว ใส่น้ำผึ้งอร่อยด้วย อืม โอเค ใส่แค่นี้ก่อน ก็จะชิมใส่เพิ่มก็ได้ อันนี้เป็น อันนี้เป็น chef secret นะ ถ้าทำขนมหวานใส่เกลือนิดเดียวเอง โอเค เปิดไฟ โอเค โอเค ไฟเบาๆ โอเค จะใส่ clove clove เป็นเป็น spice ใส่แค่สองชิ้น แล้วก็ใส่ cinnamon ด้วย หอมมากเลย คิดถึงออสเตรเลียด้วยนะ โอเค เมนูนี้คือ Australia Toast นะครับ ใกล้ๆ French Toast แต่เป็นเป็น healthy มากกว่า ทำคัสตาร์ดสำหรับขนมปัง ใส่ไข่หนึ่งฟอง โอเค เมนูนี้เป็นเป็นสำหรับ brunch เมื่อ brunch ใช่ไหม กินกินตอนเช้า กินตอนเย็นก็ได้ กินตอนสาย แล้วก็ไปไปเล่นเซิร์ฟไปทะเลกัน เป็นสไตล์แบบ healthy lifestyle แบบ healthy สนุกสนาน แล้วก็จะใส่น้ำตาล เอาความหวานนิดหนึ่ง จะผสมนี้กับกับขนมปัง แล้วก็เสียในกระทะ น้ำตาลนิดเดียว บอกว่าซอสนี้จะมีมีความหวานจากจากน้ำผึ้งอยู่แล้วครับ โอเค ต่อใส่วิปปิ้งครีม โอเค เรียบร้อยครับ มีกลิ่นแบบน้ำผึ้ง กลิ่นแบบ ผลไม้ โอเค ต้อง taste as you go อือหือ โอเค โอเค ซอสนี้มีมีความหวานจากผลไม้แห้ง มีความหวานจากน้ำผึ้ง แคปไวน์ซอสนี้ โอเค ต่อจะหั่นขนมปังครับ โอเคสำหรับสูตรนี้จะใช้ขนมปังบริโอชเพราะว่าบริโอชเป็น เป็นขนมปังนุ่มนิ่ม มีมีไข่ มีนมสด มีมีเนยเยอะ จะใช้ขนมปังนี้สำหรับออสเตรเลีย toast นะครับ ปกติที่ออสเตรเลีย คนชอบขนมปังนี้ ถ้าทำที่บ้านไม่ต้องทำอันนี้แต่ สำหรับเชฟเอาแบบเชฟสไตล์จะทำแบบสวยสวย square ครับ จะเสียขนมปังในกระทะนะครับ แต่ต้องแช่คัสตาร์ดก่อน โอเค มีกระทะนี้ ใส่เนยในกระทะก่อนครับ จะแช่ขนมปังแป๊บเดียวเอง อืม โอเค อ๋อ แล้วก็กลับ โอ้นี่น่ากินมาก ใส่เนยเพิ่มนิดนึง โอเค ขนมปังก็จบ ขนมปัง Australia Toast สองชิ้น ปกติชิ้นเดียวก็พอแต่หิวมากกว่านี้นะ โอเค ใส่ซอส ซอสแครนเบอรี่ มีน้ำเชื่อมด้วย ต่อจะใส่ส้ม ให้ความสดชื่นใช่ไหม ให้สีสวย โอเค อืม หอมกลิ่นออสเตรเลียแล้ว สุดท้ายใส่ cinnamon นิดหนึ่ง ทำความสะอาดนิดนึง แล้วก็จบมี Australia Toast นะครับ อันนี้เป็นเป็น brunch อร่อยที่สุด ชอบไปชอบไปคาเฟ่ที่เมลเบิร์นซิดนีย์มีมีประมาณนี้ตลอดครับ Aussie Toast มีมีความ healthy มากกว่า French Toast ปกติ มีมีผลไม้มีมีรสชาติแบบธรรมชาติมากกว่า French Toast อืม น้ำผึ้งกับผลไม้นี้ อร่อยที่สุดอืม อืม อร่อยจริง ถ้าเพื่อนๆเป็น homesick ถ้าคิดถึงบ้าน ไปซื้อวัตถุดิบออสเตรเลียที่ท็อป ให้คิดถึงออสเตรเลียแล้วนะครับ อืม อันนี้อร่อยมาก ถ้าอยากทำเมนูนี้ อย่าลืมซื้อวัตถุดิบที่ท็อปนะครับ บายบายนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน